วิญญาณแห่งแม่น้ำมูล ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งริมแม่น้ำมูล มีหญิงสาวชื่อนารี เธอขึ้นชื่อในเรื่องความงามและความมีน้ำใจ ชายหนุ่มหลายคนจากหมู่บ้านใกล้และไกลพากันมาเยี่ยมเยียน โดยหวังว่าจะชนะใจและหวังได้เธอเป็นคู่ครอง วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งลงเรือ เพื่อจะไปหานารี ขณะที่เขาเข้าใกล้หมู่บ้านของนารีเขาสังเกตเห็นร่างหนึ่งในแม่น้ำที่ส่องแสงแวววาวราวกับแสงจันทร์บนผิวน้ำ เขาตกใจและลังเลไม่แน่ใจว่าเขากำลังเห็นอะไร ร่างนั้นกวักมือเรียกเขา ความเย็นอันน่าขนลุกพาดผ่านกระดูกสันหลังของเขา และทันทีที่เขาตั้งสติได้เขาก็รีบหมุนเรือกลับบ้านโดยไม่คิดชีวิต เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาได้บอกเล่าเรื่องราวที่เขาได้พบให้กับชาวบ้านฟัง ชาวบ้านตั้งใจฟังขณะที่เขาบรรยายถึงสิ่งที่น่ากลัวในแม่น้ำมูลที่เขาได้พบมา ข่าวลือเรื่องผีกระจายไปทั่ว ชาวบ้านเริ่มหลีกเลี่ยงแม่น้ำมูลในตอนกลางคืน กลัวการเผชิญหน้ากับวิญญาณลึกลับ เย็นวันหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านเข้ามาหานารี และเล่าเรื่องผีที่หลอกหลอนริมแม่น้ำมูลให้เธอฟัง นารีรับฟัง และรู้ได้ทันทีว่านั้นอาจจะเป็นอดีตคนรักของเธอในชาติที่แล้ว เพราะนารีมักจะฝันเห็นคนรักของเธอตกน้ำและเฝ้ารอเธออยู่ นารีเธอต้องการที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ เธอจึงตัดสินใจออกเดินทางหาวิญญาณตามที่ชาวบ้านบอกกล่าวด้วยตัวเองด้วยโคมไฟและความกล้าหาญของเธอ เธอเดินทางไปยังแม่น้ำมูลในคืนที่มีแสงจันทร์ ขณะที่เธอเข้าใกล้ริมน้ำเธอเห็นร่างที่ส่องแสงแวววาวของชายหนุ่ม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า คุณคือใคร นารีถามด้วยน้ำเสียงมั่นคงแม้ใจจะเต้นแรงก็ตาม ร่างนั้นพูดเบาๆเขาชื่อธนา เขาอธิบายว่าเขาจมน้ำตายในแม่น้ำเมื่อหลายปีก่อนเขาพยายามตามหาคนรักของเขาด้วยการท่องไปในแม่น้ำมูล และไม่สามารถพบคนรักและความสงบสุขได้ แต่ตอนนี้เขารับรู้ได้ว่าคนรักเก่าของเขาก็คือนารีที่อยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้ และเขาก็เข้าใจว่าไม่สามารถที่จะอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันได้ นารีประทับใจกับเรื่องราวและความรักของธนา นารีตั้งใจฟัง และเธอก็สวดภาวนาและแสดงความเสียใจ โดยสัญญาว่าจะช่วยให้เขาพบสันติสุข เธอขอร้องให้ธนาละทิ้งความสัมพันธ์ทางโลก และยอมรับแสงสว่างที่รอคอยเขาอยู่ เมื่อนารีเอ่ยถึงธนา สายลมอ่อนๆก็พัดผ่านแม่น้ำมูลวิญญาณของธนาเริ่มจางหายไป ร่างของเขาสลายไปในหมอกแสงจันทร์ ก่อนจะหายไปธนาก็ยิ้มขอบคุณนารีจนดวงวิญญาณสงบสุขในที่สุด ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา แม่น้ำมูลก็ฟื้นคืนความสงบอีกครั้ง ชาวบ้านกลับมาถึงฝั่งโดยไม่กลัวผีอีกต่อไป ความมีน้ำใจและความกล้าหาญของนารี กลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน และเธอยังคงได้รับความชื่นชมไม่เพียงแค่ความงามของเธอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตใจที่มีเมตตาของเธอด้วย